สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอ๊ดเยาว์ ชาแนล
วันนี้มากับสาวสวยมากกี้น้อยนะคะ
แจ๊
โอ้ยแกอยากเบิ่งแห้งแล้วพี่น้อง
แขน
พี่นางจากสหรัฐอเมริกานะคะ ส่งอะไรมาให้ไม่รู้ เดี๋ยวขอแกะดูก่อนมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ มูหูว่าเป็นอย่างนะพี่น้องเดี๋ยวขอแกะเบิ่งก่อนนะคะ
ตามันสีมีหยัง
ว่ามันสิมีอย่างมากกี้อยากหวยแห้งแล้ว
แล้วว่าเสียลาบ่
มีอะไรเนาะ
ห้องนำมา
เสียลาบอกว่าสันมากกี้ว่า
โอเมียนเสียลา
มากกี้น้อยผู้ขี้ดื้อแล้วเมายากแม่นอยู่บ่
บัว
เห็นรถส่งของมานี่แล่นลัดรถพี่น้องจ้าของผู้ใดกันเนี่ยแม่นของหลายอยู่บ่แม่รถเด้จากความขึ้นอย่างนี้ตัวผู้นี้น้อยนี่แน่นี่
ฮะ
อ๋อ ก็เป็นตาสวยแต่ว่า
ไอ้ เฮ้ยมันบัวค่ะ
เดี๋ยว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  หนึ่งสองสามว้าว
ใจ
ปาดมีชื่อด้วยนะคะ
ซื้อหนัง
มากกี้จ้า ปาดสลักซื้อพร้อม โอ้ยก็สวยแท้เบิ่งพ่อแม่จันสายขอให้
เฮ้ยอันนี้หมวกไฟนี่
อันนี้ห้องเอ็มมาห้องเอ็มแม่คุณลูก
เฮ้ยมันเป็นดวงหัวใจนะ
หันไปหันไปเพิ่นเบิ่งก่อน ปาดสวยครับคุณเอาที่ซื้อพร้อม เดี๋ยวดูใบต่อไปนะคะ
ต่อไป
อ๋ออันนี้ สลักชื่อว่าโอ๊ตเยาชาแนลนะคะ
เฮ้ย ได้แล้วอันนี้ชื่อว่าหยังนี่
ได้แล้ว สวยสวยค่ะสวย
ชื่อว่าหยัง
ป้าโถคือได้หมวกงามแต่บ้าน
ที่บ้านชื่อว่าหยังนี่
พอดีได้หมวกใส่เบิ้งหมอลำแล้ว อันนี้ก็โอ๊ตเยาเหมือนกันนะคะสงสัยอันนี้จะเป็นของยาวของโอ๊ตคนละอ่านแล้วค่ะเนาะ
โอ้ย นี่
อันนี้น้องมาร์กนะคะโอ้น้องมาร์กก็ได้ น้องมาร์กก็ได้นะคะโอ้สวยจ้าสวย อันนี้น้องแม็ก แม็กอ้วนเนาะค่ะแม็กอ้วนแม็กอ้วน <laughs> อันนี้เขาน้องแม็กแล้วค่ะ เขาน้องแม็กสีดำคือจะของแห้งขั้นสีชมพูคือสิว่าใส่น้ำมูดอกพี่น้องบางที่ละ
อันนี้มันเป็นสีอะไร
สวยนะคะสวยสวยสวย
เดี๋ยวลองมากัน
สีได้ลูก โอ้ยมากี่คือเป็นตาหักแต่นี่ มากี้ นี่ซื้อพ่อ
อุ้ยหมวกไว้เนี่ย
อันนี้ค่อยมากลูก
บอก
มันใบใหญ่หนูใส่ไม่ได้หนูใส่นี้แหละสวยแล้วเนี่ย
ไอเมน
เอาเดี๋ยวเอาโบกันลูก มากี้น้อยมากี้น้อยผู้ขี้ดื้อนะจ๊ะขอบคุณ FC นะลูก
เอาไปยัง
ขอบคุณ ขอบคุณ เอิญมาจังใดพี่นางหรือป้านาง เอิญมาจังใด
พี่ร่าง
อ้าวพี่นาง หนูต้องเรียกป้าสิลูก ป้านางไหม
ป้านาง
ขอบคุณป้านางขอบคุณก่อนขอบคุณป้านางนะคะขอบคุณป้านางจาก
ขอบคุณค่ะ อันนี้มันเป็นหมวกส
อันนี้มันเป็นหมวกขอบคุณป้านางจากสหรัฐอเมริกานะคะที่เอ็นดูและรักครอบครัวเรานะจ๊ะนะจ๊ะ
ี ข้างหลังนี้บอกกันอยู่แล้ว
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของพ่อจ้าสวยบ่พี่น้อง
เฮ้ยมันมีรูปหัวใจน้ำ
โอ๊ตเยาชาแนลนะคะโอ้คือสวยมากค่ะสวยมากสวยมากสวยมาก
อันนี้มันเป็นอะไร อันนี้
อันนี้ข้าวหนมมากอันนี้ข้าวหนมแม็กนะจ๊ะมีทั้งหมด5ใบนะจ๊ะทั้งหมด5ใบนะคะนะคะสวยบอสวยบอ
เอาไฟไปโรงเรียนเลยนี่
สวยค่ะสวยสวย อ๋อมันจะจันสายเขาได้น้ำได้นี่ แม่นบ่
แม่อันนี้มันกันสาย
เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนเขาจะจังได โอ้นี่ดี
นี่
อ๋อนี่ไงลูกโอ้มีหมองจันสายข้างหลัง
ดู คำพาละ
คุณค่ะ ผู้ใดคำพาระมากี้จะซื้อตอนนี้คำพาระไม่ได้ใส่ โอ้ยสวยแล้ว
มากี้เด็กหญิงมากี้
สวยไหมสวยไหม สวยไหมคะ
สวยอันนี้เป็นฝือ
เป็นชื่อ
โอ๊ตเดี๋ยวฟ้าแนว
ใส่ของหนูนะของหนูแหงสวยตัวให้พี่น้องมึงเนี่ย มากี้นี่แหงตาหักพี่น้องชมพู่ขาวยางงามโหลด ถือใจร้าย หูว่าน้องมักสีชมพูเด้อ <laughs> พี่นางซ้ำแม่สีชมพูมาหายางสวยนะคะนะคะ
อันนี้สีชมพู
เดี๋ยวคืนนี้พอดีเลยเราจะใส่แท็กทีมไปดูหมอรำนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปดูบอลน้ำมังหนูเนี่ย
จ้าหนูใส่ไปเบิ่งหมอรำพอดีประทาหมอกลงเนาะลูกเนาะเวลาหมอกลงมันจะมาถือหัวเขาไหม สวยป่ะจ้าสวยป่ะ สวยมากจ้า
บังบังอะ บังบังอะ
นี่เดนี่เด
บังว่าจะไปไหนเนี่ย
นี่เดนี่เดห้องผ่อน
นี่ เฮ้ย ห้องพ่อคือ ห้องพ่ออยู่บ้องพ่อ
สวยจ้าสวย
โอ๊ตเดียวตาแมว
ขอบคุณพี่นางนะคะขอบคุณพี่นางจากสหรัฐอเมริกานะคะที่เอ็นดูและครอบครัวเราที่ส่งหมวกสวยๆมาให้เราใส่ไปดูหมอรำตอนเย็นนะคะนะคะ
โอ๊ต โอ๊ต ฟังก่อนฟัง นี่อันนี้
มีชื่อครบทุกคนจ้า
นี่
อันไหนลูก อันนี้ชื่อโอ๊ตยาวจ้าอันนี้ของแม่ก็ของพ่อ
เดี๋ยว
สวยไหมคะ
อันนี้มันเป็นหมวกพี่แม็กซ์เหรอเนี่ย
คืออย่างสวยอ่ะสวยมากค่ะสวยอีหลีพี่น้องสวยสวย ถูกใจมากขอบคุณพี่นางนะจ๊ะเลือกสีได้ถูกใจมาก
อันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
สีดำห้อยแม็กลูก
อุ้ย โดมพอเดียว
ถูกใจร้ายโอ้ยก็จะใส่ใบใหญ่แต่บัน
โดมพอเดียวเลย
พอดีเลยยังไหนเห็นใหญ่คักยังมาพอดีเถอะ
อุ้ยแม่ อันนี้เป็น
อ๋อนี่เพื่อนแถวใส่หมวกไว้หมวกไม่จงมาเสียส่งแม่หนูเนี่ยใส่ตรงเนี้ย สวยจ้าสวยอ้วนอ้วนมาบ้างหมวกได้ละเด้
บอกไอ้พี่ พี่บอกไอ้
สวยมากค่ะ สวยป่ะพี่น้อง สวยค่ะคือสวยสวยมากจริงๆนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะคะไม่ว่าจะส่งของมาให้หรือไม่ส่งของมาให้เราก็รักทุกๆคนเหมือนกันนะคะ FC ทุกคนคือกำลังใจที่สำคัญของพวกเราทีมงานทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณหน่อยขอบคุณป้านางหน่อย
ขอบคุณครับป้านาง
ถึกใจอยู่บ่
เอา
ใจอยู่ครับ
เอาใส่เพิ่นว่ากระหน่ำเบิดเต็มหนาเมื่อเรือว่าแม่นนั่นอปพลอบัดนี้
อันนี้ใส่ผวนก็คือ
ว่าแม่นว่าอันใส่สูทอันใส่สูทที่กะกี่ว่าแม่นอปพลอสิไปรักษาความสงบบัดนี้ แรกใส่ไปเบิ่งหมอลำแล้วลูก
ครับผม
อันนี้หมวกอ่ะอันนี้มันพอดีเดียว
นั่งลงก่อนลูก
โอ้ย
ครับ
นั่งลงลูก อันนี้ของพ่ออันนี้ของน้องมาร์กนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรานะคะขอบคุณ FC ทุกๆคนไม่ว่า
ครับ
คุณข้างคุณคู่หายแล้วแท้
จะเป็ นพี่ปาจากสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพี่นางจากสหรัฐอเมริกาหรือ FC ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่วิ ที่ส่งขนมมาให้เรานะคะก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณเหมือนักันค่ะ
คร บ
ขอบคุณค่ะเบิ้งพูดนั้นคู่หัวกันแก่
หรือว่าจะเป็น FC ทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราก็คือกำลังใจสำคัญของเราทุกๆคนทั้ง ไม่ว่าจะเป็นโอ๊ตยาวหรือนิลุยชาแนลหรือว่าทีมงานทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจของพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ
นี่
สวยปะคะ สวยจ้า เอาก็หัวกันแค่ ว่าใจว่า บู๊นะเต็มหนาเบ้อเลยอยู่หนาใหญ่แห้ง
แม่ตีเธอเนี่ย
มาอยู่หมวกนะ มาอยู่
มัดครับ
สวยปะ
ไปอยู่ครับ
อันนี้น้าหนูอันนี้น้าหนู
อันนี้ของหนูเดี๋ยวแม่ติดให้ใหม่จ้า
อันนี้หนูมาต่อ
สีเดือกใจแห้งพี่น้อง หูมาเย้ามาสีชมพูสั่งสีชมพูมาให้น้องเด้อพี่นางขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
อันดูค่ะ
อันนี้วันนี้มันล้มอยู่
มา
มันหลมอยู่ เอาโน้ใส่เข้าไปได้แม่เทียนให้ นี่ไงนั่นเอาขึ้นง่ายยังไงมันจะเห็นหนาจ้าสวยแล้ว
สวย
มองที
อ่ะเก๊ค่ะดิเก๊ค่ะดิ <laughs> มากี่หน่อยผู้น่ารักเห็นรถแฟนมาแลนลัดแลนลัดไปลัดย่วนหน้าบ้านสวนเราพี่น้องแม่ของหลาบอแม่ของหลาบอคนใดดิสวยไหมจ๊ะ
อันนี้มันก็นำหมวกกันเนี่ย
สวยครับ
มันก็ละสีหนูมันก็ละสี
มันคือ มันก็สีนะ
นี่หมวกกี้
จ้ามันก็สวยขึ้นกันนั่นล่ะ
อ๋อ
เพราะไอ้แม็กใส่สีชมพูคือถือบ่คือหรอครับเบิ่งเนี่ย
หมวกกีรา
คุณน่ะโอ้มันบ่เข้ากัน
ไม่เอาครับ ไม่ชอบสีชมพูครับ
ส่งมาถือสีถือคนแล้วพี่น้อง คนอ้วนนี่สิ สีชมพูบ่คือดอก มากี่กับสีชมพูสวยค่ะเข้ามากี่สวยก็โมใส่เบิ้งไม่ FC เบิ้งในลูก นี่มากี่สวยน่ารักมากเลยอ่ะ มากี่สวยกว่าเพื่อนเลยค่ะ อันนี้ของโอ๊ตยาวก็สวยของน้องมาร์คก็สวย สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ามันจะไหนพี่น้อง สวยอะไร
มองกีโร่สิ
งามหลายงามหลายขอบคุณ FC ด้วยค่ะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ
ไอ้ยังไม่เห็นอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางมาลัยออนไลน์ที่ส่งมาให้น้องยุ้ยน้องนิลุยชาแนลนะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ฮักและเอ็นดูฮักครอบครัวเฮาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยงาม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 สิได้ใส่ไปเบิ่งหมอลำมามื้อแลงพอดีละบ่ถ้าฝนลิ้นเนาะแต่สิบ่ตากฝนเนาะเอาคือใจยังสั่นค่ะแกเอาคืนที่ดีนะบ่เห็นนะผาก นี่นี่นี่ สวยจ้า เอาอีหยัง
คือบอกว่าล่ะ
เอา <laughs> หนูก็มาบอกสนะ
ไอ้ที่แม่เนี่ย
โอ้จ้าเอาลองเพลงให้เพิ่นฟังแหน่
นะ
ลองเพลงเพิ่นฟังแหน่ ล่ำไล่เพิ่นฟังแหน่ขอลาแล้วนะ
แล้วนะ
ขอลาแล้วโอ้ยบ่แม่นถ้าแม่อยู่ได้ดินะแม่อยู่สิดาบ่เหรอขอลาแล้วนะขอลาแล้วนะ ว่าไงบัด
เพลงมาอยู่กัน
อ๋อลองได้บ่ยืมลองก่อนแป๊บนึงไอ้หลาลองดู
พอมาแล้วนะที่ฉันก็ได้ นะ
ลองเนี่ย
ที่น้ำที่ทองเอามาลำมาลูกไปว่าอาจจะจนไปกันเรา ทองไม่เกี่ยวคออย่างเดียวคือไปขึ้นกันคออย่างเดียวคือไปขึ้นกัน คนจะได้ไปฟังพอกันจะได้ไปตาไปตั้งค่ะพอยังพอกันจะได้ไปตาพอกันจะได้ละถ้าไปยัง
อันเด้อกะเด้อคอย
ตัว คำใดคำใดก็มีแต่ไม่พี่หาบ้า
ขอลาพวกพี่น้องอุ่นปาก
อะไร พี่น้องอรุณนา คนตาอานาลานวันนา
นันนานานวลนะ
อานาลานวันนะที่ฉันก็ลาต้องนอไปแล้วที่ฉันก็ลาต้องไปแล้ว
ฉันก็ลาแล้วไปแล้ว เสียงดังแน่จักหน่อยค่ะพอตัดใหญ่งัวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลาย ขออวยพรให้พี่นางจากอเมริกา หรือว่าจะเป็นพี่ปาจากอเมริกา หรือว่าจะเป็นพี่วิที่ส่งขนมมาให้ หรือว่าจะเป็น
ปวดปวด
FC ทุกๆคนนะคะ หนูพนมมือขึ้นก่อนลูก ขออวยพรให้ FC ทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เรามีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อเขาจะบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะถึงเขาจะบ่ร่ำรวยเพียงแค่ว่าเฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บแค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ